ตอนนี้เป็นชั่วโมงชุมนุมนะครับทุกคน เราก็จะเห็นความวุ่นวายแบบนี้ ต้นกล้าครูบอกเอาเฟอร์รารี่ออกไปข้างนอกเลยเข็นไปข้างนอกเลยข้างในไม่มีที่จอดแล้ว อันนี้แค่เครื่องใหญ่นะครับเมื่อกี้เราให้เมโลเดียนออกไปแล้ว เพราะว่าที่ไม่พอให้เมโลเดียนครับ จัดห้องขนาดไหนก็ไม่พอเพราะห้องมันเล็กอยู่แล้วนะยกเว้นเอาของออกไปหมดเลยของที่มี ต้นกล้าไปจอดไว้นู่นหน่อยข้างๆข้างๆชั้นวางของที่ครูทำใหม่นั่นแหละ ตอนนี้นั่งมั่วๆไปก่อนนะครับปกติแล้วเวลาที่เราซ้อมเราต้อง part นู่นอยู่ข้าง part นี้ part นี้อยู่ข้าง part นู่นอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ตามมีตามเกิดไปเพราะว่าที่มันแคบนะครับ ก้าวไปช่วยต้นกล้าหน่อย อ่ะน่าจะได้ที่แล้วแหละ ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ ตอนนี้อยู่กับทีมงานอินดี้จูเนียร์นะครับก็เหมารวมไปเลยจะเป็นวงดุริยางค์วงลูกทุ่งหรือไม่ก็แตรวงชุดเล็กนะครับเรียกเหมารวมเป็นอินดี้จูเนียร์เลยแล้วกันเพราะว่านึกชื่อไม่ออก <laughs> ตั้งชื่อไม่ออกแต่ละรุ่นเขาก็จะมีชื่อของเขานะครับอย่างปีนู้นก็เป็นชิงชาบทัวร์ปีที่แล้วก็เป็นอะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ววงลูกทุ่งปีที่แล้วได้ฉายาว่าอะไรนะ อินดี้ปั้นดาวนะครับสุดท้ายก็ไปไม่ถึงดวงดาวล่วงไปล่วงที่ราชบุรีมานะครับผม <laughs> หยอก นะส่วนปีนี้ก็ยังไม่มีชื่อนะครับเรียกรวมๆว่าเป็นทีมอินดี้จูเนียร์ไปก่อนแล้วกันนะวันนี้เรามาซ้อมวงดุริยางค์นะครับตามวงรอบของเราก็คือตามชั่วโมงชุมนุมนะครับนะของเราชั่วโมงชุมนุมไม่ได้เรียนมาตั้งนานแล้วนะเพราะว่ากิจกรรมเยอะนะครับโรงเรียนเขาก็ขั้นนู่นขั้นนี่นะครับชุมนุมก็เลยไม่ค่อยได้เรียนวันนี้ก็อาจจะดูงงงวยหน่อยแม้กระทั่งครูก็ตามนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เข้ามารวมกันนานเนาะ ไม่ได้รวมนานแล้วก็มันก็ยังงงๆนะเมื่อกี้นี้เรียกเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่ามันรวมไม่ได้นะห้องเราเล็กเกินสมาชิกเรา80คนนะครับล่วงไปแล้วก็ประมาณแค่ 4-5 คนเองนะที่เหลือก็ประมาณ70กว่าคนก็ยังเยอะอยู่ดีเมื่อกี้ก็เลยให้เมโลเดียนออกไปก่อนนะครับนะเพราะว่าเมโลเดียนคุณหมูซ้อมให้บ่อยแล้วเหลือพวกนี้ที่ยังไม่ได้ฝึกให้นะครับเดี๋ยวเราก็จะฝึกต่างๆฝึกเทคนิคฝึกทักษะต่างๆให้พวกเขานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงสำหรับชั่วโมงชุมนุมของเรานะครับ ลองโทน8จังหวะพร้อม เตรียม one two three ไป 5 6 7ไป5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 5 6 7 8ลงมา2 3 4 6 7 8เป่าให้สุดจังหวะนะครับเป่าให้สุดจังหวะ7 8 5 6 7 8ไป5 6 7 8 6 7 8 5 6 7 8หยุด one two three ไป ไป ลงมา One two three go ไป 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 หยุดต่อไปตัวขาว one two three ไป ไป 2 3 4 1 2 3ไป 2 3 4หยุดลักษณะการเป่าเขบ็ตหนึ่งชั้นก็เป็นตกยกตกแบบนี้ปั๊ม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  one two three ไปปั๊ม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  ทันไหม อีกที่ one two three ไป one two three อีกที่ปั๊ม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  one two three อีกที่ปั๊ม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  one two three อีกที่ปั๊ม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  ต่อไป เดี๋ยวเราจะซ้อมเก็บไอ้เพลงรู้สึกว่าเราไม่พอเราไม่ได้ซ้อมนานแล้วมันจะเป๋เหมือนแตรวงเลยนะครับแตรวงพวกพี่ๆน้องๆก็เหมือนกัน พอเราเล่นไปเล่นไปสักพักแล้วก็มีน้องๆมารวมวงเยอะๆนะ ช่วงนี้น้องๆไอ้น้องใหม่ใช่ไหม น้องใหม่ทีมเมโลเดียนแล้วก็น้องไอ้น้องที่เป็นเครื่องเป่าเครื่อง brass woodwind ได้ไปหน้าเสาธงกันบ้างยัง
ไปแล้วค่ะ
ไปโอ้ถึงว่าแน่นเลยเมื่อเช้าเนี่ยไม่ใช่เล่นแน่นนะหมายถึงคนแน่น <laughs> เมื่อเช้านี้เต็มไปหมดเลยนะอะยะไปหมดเลยหน้าเสาธงนะครับนะก็เพราะว่าครูหมูให้แนวคิดว่าถ้าเกิดว่าน้องๆพอที่จะได้บ้างแล้วก็พี่ๆก็พาน้องๆไปเป่าหน้าเสาธงได้เลยนะครับมีเวทีให้เราแสดงออกอยู่ทุกวันนะครับ พี่ๆเขาก็เลยพาไปนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ซ้อมรวมกันมาเป็นระยะเวลานานนะเพลงมันก็จะ เป๋ๆไปบ้างใช่ไหม เป๋ๆหลุดๆล่วงๆไปบ้างนะครับจังหวะไม่เข้าที่เข้าทางบ้างอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยมาซ้อมปรับวงให้มันเข้าที่สักหน่อยนึง นะแล้วก็มีของเราจะมีเตรียมไอ้กีฬาสีนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่ากีฬาสีเมื่อไหร่เนาะนะก็ซ้อมไว้แล้วก็เร็วๆนี้จะมีเข้าค่ายดนตรีนะครับเข้าค่ายดนตรีก็ไม่รู้จะสนุกเหมือนทุกปีที่ผ่านมาหรือเปล่านะเพราะว่าครูหมูก็ หมดมุกแล้วนะพักหลังๆเริ่มหมดมุกแล้วไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว <laughs> จะจ้างวิทยากรจากที่อื่นมาก็มันก็เสียตังค์เยอะนะครับนะเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราเล่นเองดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวมาซ้อม2เพลงของเราให้เข้าที่เข้าทางอ่ะเพลงชาติพร้อม เตรียม 1 2 1 2 3 ใจเย็นใจเย็น ประมาณนี้นะครับตามภาษาเด็กประถมนะครับจริงๆเขาสามารถเล่นได้ดีกว่านี้นะถ้าเกิดว่าเราซ้อมกันสม่ำเสมอนะ แต่ว่าตอนนี้เอาตัวรอดไปก่อนนะต้นการนะ <laughs> เพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อม1 2 1 2 3 ป้อ ใจเย็นใจเย็นจังหวะมา ท่าอะไรวะครับ ท่าตั๊กแตนเลย ท่าตี snare แบบตั๊กแตน <laughs> ก็ snare อาจจะเสียง ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ว่ามีน้องใหม่2 คนใช่ไหมใครฝึกให้ครับใครฝึกให้เขาครับ
ผมฝึกให้เขา
และคนนี้
ดอมฝึกให้
เลอ
แล้วพอเขาได้แล้วเขาก็ฝึกเอง
โอ้ ใครนะ
ผมฝึกครับ
โอ้ นี่ก็ฝึกให้ แล้วลูกน้องคุณได้บ้างไหมครับจันปาม
เก่งครับ
เก่งเลยเหรอ
ครับ
อ๋อคุณนึกว่ารุ่นน้องเองนะอยู่ห้องเดียวกันใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเรียนห้องเดียวกันอยู่โอ้ไอ้นี่ก็ห้องเดียวกันอีกอันนี้ก็ห้องเดียวกันอีกเฮ้ย ทำไมคุณจับทำบนมาอยู่รวมกันหมดเลยว่าห้องเดียวกันนี่ มาได้ไง จักรริน นะวันนี้ก็เดี๋ยวมาเช็คสมาชิกนิดหนึ่งทำโบน4 คนใช่ไหมทำโบนเรามี4 ตัวป่ะทั้งหมดนะ
มี5ครับพังตัวนี้
พังตัวหนึ่งใช่ไหมอ๋อ พังตัวหนึ่งแล้วก็คลาริเนตเหลือกี่ตัวครับ
เฟสด้วย6ไง
ไอเฟสไม่มาอีกแล้ว
เฟสหายไป3 ออกไปเลย
มีอะไรจะฝากบอกพี่เฟสไหมครับ
พี่เฟสเมื่อเช้าครูบอกว่าถ้าใครไม่มาชั่วโมงชุมนุมอ่ะไม่ต้องมาอีกเลย
พี่เบียร์อย่าพูดครับ ครูคะหนูสงสารลิ้นเกลค่ะ
ทำไมไอ้เกลกินลิ้นอีกแล้วเกล
มันเป็นโรคกินลิ้นค่ะ
โอ้โห
บอกให้เบิกก็ไม่กล้าเบิก
ไม่มีให้เบิกแล้วหมดแล้วเนี่ย หมดตังค์แล้ว คลาริเนต1 2 3 4 5ปกติมี6คันเหรอ6คน
ค่ะ
นี่คลาริเนตมี7ตัวทำไมมี6คนนะ
ก็มันพัง
พังโอ้ชีวิต และคนที่เจ้าของคนตัวที่พังอ่ะมีไหม ไม่มี เหรอ อ๋อ คลาริเนตพังชีวิตก็พังทำเป็ดเหลือกี่ตัว จันโนต
ครับ 7 8 8มี9ไม่มาหนึ่ง
มี9ไม่มา1 9นี่ไง9 9มาอยู่ มี9ไม่มา1ตอนนี้มี8ทำโบน5ทำเป็ดเฮ้ยทำโบน4ไอชิวปกติชิวเป่าใช่ไหม วันนี้ครูไม่ให้ชิวเป่าชิวไปไหนแล้ว อันโต้มีกี่คันครับตอนนี้อันโต้ยืนโชว์ตัวหน่อยสิลูก ทั้งหมดเลยอันโต้ยืนโชว์ตัวเลย
คนค่ะอีกคนนึงมาจากไหนไม่รู้
ตัวแถม วันร้อยวันพันปีไม่เคยซ้อมแล้วก็มาเป่าเป่าได้บอกไม่รู้นี่ เลย เป่าได้เฉยเลย นั่งลงครับอันโต้ครับอันโต้มี6นะครับ7โอ้อันโต้7คันอันโต้เยอะกว่าคลาริเนตเป็นไปได้ไงวะเนี่ย สุดยอดเทนเนอร์มีกี่คนครับ เทนเนอร์มี5คน5ตัวนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เขาคัดหน้าตานะครับทีมเทนเนอร์เนี่ยสวยกว่าอันโต้อีก
พี่ดากัดปากครู
ทีมเครื่องใหญ่ข้างหลัง เมโลโฟนยังอยู่ไหมเมโลโฟนยกมือหน่อย3คน
ตังไม่มีเครื่องเล่น
แล้วก็ บาริโทน2คน ยังอยู่นะ ช่างเบียร์ไอ้นี่ยูโฟเนียมยังอยู่ครบไหม ไปแล้ว1เครื่องพังใช่ไหมแต่น้องยังอยู่ไหม ยังอยู่อ๋อเครื่องพังรอซ่อม ส่วนทีมกลองก็เท่านี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7เหลือประมาณนี้แหละนะครับก็มาตรฐานแล้วแหละคุณหมูว่าถ้ามันเยอะกว่านี้มันจะวุ่นวายอ่ะแล้วก็มีทีมเมโลเดียนค่อนข้างจะครบนะครับเมโลเดียนข้างนอกขยันมากช่วงนี้ก็มาซ้อมแล้วก็มาสอบทุกวันนะประมาณนี้โอเคมาส่งข่าวบอกกล่าวกันประมาณนี้นะครับทำไมหน้าครูมืดวะ <laughs> มาส่งข่าวบอกกล่าวกันประมาณนี้นะครับสำหรับทีม อินดี้จูเนียร์ของเรานะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยเดี๋ยวจะพยายามช่วงนี้ไม่มีคลิปดองแล้วนะครับจะพยายามถ่ายอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงเราให้ดูทุกวันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับวงอื่นๆทั่วประเทศนะครับนะวงเราอาจจะไม่เก่ง แต่วงเราก็ห่วยแตกนะครับผม <laughs> เอาก็ให้กำลังใจเขาสิให้กำลังใจพวกเราเองด้วยนี่ถึงเราจะไม่เก่งแต่เราก็ห่วยแตกไง ให้กำลังใจตัวเองไง อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ ถ่ายทุกวันถ่ายทุกวัน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อ้าวว่าครูหัวร้านเหรอ เข้าชะตาขาดแล้ว
ไอ้ปั้นเนี่ยแหละ
แอบบอกนิดนึงครับผมจริงๆเรามีแผนจะซ้อมข้างนอกเพราะว่า ของเรามีที่ตั้งเก้าอี้พอนะข้างนอกในสวนแล้วแต่ว่าวันนี้มีคนมาปล่อยระเบิดใส่ทางเดินของเรานะครับ อุตส่าห์วางแผนอย่างดีเลยไม่รู้ห้องไหนนะ เรียกลาดตามทางมาเรื่อยไปยันหน้าห้องน้ำอ่ะ แล้วเหมือนแบบเหมือนแกล้งอ่ะวางกองไว้ต๊อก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 ไปแล้วคนก็เหยียบไปโอ้ย สวสวกินข้าวบ่ลง
ทีนี้ต้องอัดไอ้นี่แล้วจบเช็ดอีกไหม
แล้วใครจะยกกองไหม
พวกเองอ่ะได้แล้ว